หน่อย
เพชรแสนคม ส.สมหมายครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แจ็คกี้ยิมครับ
ที่เดิมเลยจังหวัด
ที่เดิม อะไรนะครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ
อ่ามีใครเป็นผู้บังซ้อมไฟต์เนี้ย
ก็มีลูฟี่มีเทรนเนอร์มีหลานกายแก้วอยู่ครับ
ก็พวกพี่ๆน้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุ
ใช่ครับ อายุเข้ายี่สิบเอ็ดแล้ว
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็แก้เกมบนเวที
แล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรอันดาเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็เคยเตะน้องในค่ายนอกอยู่ครับเคยเตะลูฟี่น็อก
อืม วันนี้เราต้องมาเจอกันวางเกมวางแผนไงดีอย่างวันนี้
ครับผม ก็รอลูกพี่แก้เกมบนเวทีครับบอก
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เนาะแล้วแก้ไขอาวุธก็เวทีเอาแล้ววันนี้เขาเป็นแชมป์เรามาชิงแชมป์เขา
ครับ ใช่ ครับผม
คิดว่าเรามาเข็มขัดเขาได้ไหม
ก็จะเอาแชมป์กลับบ้านให้ได้ครับ
อ่าล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยไปที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เอ่ออัครเดชหรือเปล่า
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เวทวันนั้นมาแทนครับ
อืมปล่อยไปต่อยวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองเนาะถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ปล่อยไป ครับผม มาเกินขีดหนึ่งครับ
โอ้ยสบายสบาย
ครับผม
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เกินร้อยครับไปเลย
สมบูรณ์อย่างไรนะวันนี้พร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้าน
ครับผม ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ไม่ได้คุมครับปล่อย
ปล่อยเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ใช่ ก็เยอะแล้วครับ
คนจังหวัด
จังหวัดบึงกาฬครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ตอนนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
พร้อมเอาเข็มขัดนะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับผม ครับ